วิธีลดเลือนสิวที่หลังขอแนะนำขวดเดียวจบทุกปัญหาผิว ไบโอเพียว Barrier Body Lotion โลชั่นทาสิวหลังอันดับหนึ่งจากเกาหลี ดูแลคุณถึง สี่ step step หนึ่ง ลดเลือนสิวที่หลังโดยไบโอเพียว จะมีส่วนผสมจากสนฮิโนกิ และสารสกัดธรรมชาติอีกกว่า ห้าสิบ ชนิด ที่จะช่วยให้แบคทีเรียร้ายๆ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสิวที่หลังถูกทำลาย บอกได้เลยว่าไบโอเพียวสูตรใหม่เนี่ย ลดสิวได้ดีขึ้นแบบคูณ สอง เห็นผลภายในเวลาอันสั้น เมื่อใช้ติดต่อกันเป็นประจำเช้าเย็น step สอง ไบโอเพียวจะช่วยฟื้นฟู ลดเลือนรอยดำ รอยแดงต่างๆ และช่วยในการผลัดเซลล์ผิวใหม่ให้เกิดขึ้นเร็วแบบคูณ สอง step สาม เพิ่มความชุ่มชื้นแบบคูณ สอง ด้วยอะโลเวราและคาโมไมล์ทำให้ผิวอิ่มน้ำอย่างเป็นธรรมชาติ step สี่ สร้างเกราะป้องกัน ปกป้องสิ่งสกปรกจากภายนอก และช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นภายในผิว บอกลาสิวที่หลังได้เลย สำหรับใครที่กลัวแพ้ ไบโอเพียวได้รับการรับรองจากสถาบันวิจัยผิวประเทศเกาหลีว่าเหมาะกับทุกสภาพผิว ด้วยค่า พี เอช ห้าจุดแปด ไม่มีสเตียรอยด์และได้รับการรับรองจาก EcoCert จากฝรั่งเศส ที่รับรองผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกเท่านั้น แถมกลิ่นหอมผ่อนคลายสุดๆ จากลาเวนเดอร์ออยล์ และความดีงามอีกอย่างของไบโอเพียวคือ ยังสามารถใช้ลดสิวบริเวณอื่นๆ เช่น หน้าอก บั้นท้าย และบริเวณตัวได้อีกด้วยนะ หลังจาก สี่ step กำจัดสิว หลังของคุณจะกลับมาสวยเนียน คราวนี้ก็ถึงเวลาที่จะได้โชว์ผิวสวยๆ สักที โลชั่นทาสิวหลังอันดับหนึ่งจากเกาหลี ไบโอเพียว ขวดเดียวเอาอยู่ ลดเลือนสิว แถมยังบำรุงผิวต่อได้อีก